คุณจะยอมแลกอายุขัยสิบปีกับเงินสิบล้านไหมครับ ถ้าถามผมผมก็แลกครับ เพราะเงินก็คือเวลา เราใช้เวลาในแต่ละวันทำงานเพื่อแลกเงิน เงินกับเวลาจึงมีความสัมพันธ์เชื่อมโยงกัน ข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้ก็คือ การแทนค่าของทั้งสองอย่างนี้สลับกัน การใช้เงินอย่างฟุ่มเฟือยก็ไม่ต่างจากการใช้เวลาอย่างไร้ค่า และการใช้เวลาอย่างไร้ค่าก็ไม่ต่างจากการใช้เงินอย่างฟุ่มเฟือยเหมือนกัน เพราะเราเอาเวลาไปทำงานแลกเงินมา ดังนั้นเงินก็คือเวลา เพราะฉะนั้นในตอนที่คุณกำลังจะซื้ออะไรสักอย่างหนึ่งลองมองตัวเลขที่คุณกำลังจะเสียไปเป็นเวลาดูครับ แล้วลองคิดดูว่ามันคุ้มค่าที่คุณจะเสียไปไหม อย่างเช่นถ้าคุณทำงานได้เงินวันละห้าร้อยบาท แล้วคุณจะซื้อของอย่างหนึ่งที่ราคา สองพัน เท่ากับว่าคุณต้องทำงาน สี่ วันเพื่อให้ได้ของสิ่งนี้มา คุณลองเปรียบเทียบดูว่ามันคุ้มค่าไหมที่จะทำงาน สี่ วันเพื่อได้ของสิ่งนี้ อย่ามองว่าเงินเป็นแค่เงิน แต่มันคือเวลาด้วยเหมือนกัน การซื้อของอย่างหนึ่งไม่ใช่แค่คุณจ่ายเงินไป แต่คุณจ่ายเวลาไปด้วย ดังนั้นทุกครั้งตอนที่คุณกำลังจะใช้เงิน คุณลองมองมันเป็นเวลาดู แล้วคุณคิดดูว่ามันคุ้มค่าที่จะเสียไปไหม